คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะ ดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Good Bet เจ็ดหนึ่งนะ ขอเกมหงเปลวเพลิงค่าย askmebet มาก็จัดให้ ไป ลุย โชเชโชเช ดูรายจ่ายนิดนึง อ่า Phoenix แพงสุดไข่ แล้วก็หยินหยาง ขนนก อันนี้เป็น Y สองสามสี่เท่านั้น ฟรีเกม ทุกแกนรับเพียงฟรีเกมเดียวสามสามตัวปะก็ในสามตัวแต่ต้องเรียงไหมเนี่ย โอ้ต้องเรียงซ้ายไปขวาอีกแล้วทำไมค่านี้มันต้องจังเรียงจากซ้ายไปขวาตลอดเลยปวดตับมาครับ งบอยู่ สองเค bet ร้อยยี่สิบห้ามาดูกันว่ามันจะดุเดือดเลือดพล่านแค่ไหนตอนนี้ช่องนี้ช่องผมใน YouTube โดนเตือนอีกแล้วนะ <coughs> ไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนี่ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องใหม่ๆกันด้วยนะที่ลงไว้ให้ดูนะครับ เออ จ่ายหน่อย เออ แปดร้อย หงเปลวเพลิง Phoenix เกมชื่อว่า Phoenix เนี่ยแม่งมีทุกค่ายอ่ะสองเจ็ดห้าตามล่าฟรีเกมกันต่อครับ จึกจึกจึกดูไหม หรือจะเร่งความเร็วไปเลย เสียเวลาเนาะ ไม่รู้มันจะเข้าเมื่อไหร่เนี่ย ยังไม่มีวี่แวว ไปไปไปครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเข้าฟรีเกมดีกว่าไป เฮ้ย แต่ดอกนี้แตกหยินหยางไว้ก่อน สองพันห้าสิบ ไปต่อไปต่อ อืม Phoenix นะดอกนี้ มีแต่แตกนอกอยู่นะครับ ฟรีเกมยังไม่ได้เข้า โอ้โห สองพันห้าร้อยเหลือห้าตัวเหมือน ไปครับ มาแล้ว โอเค ยังหมดไม่เยอะขาดแถวสี่นะ ไม่งั้นได้ห้าตัวเลยเนี่ย มันยังไงอะอะไรวะเนี่ย อ๋อ น่าจะเอาตัวอักษรออกแค่นั้นแหละ เอาดิ เฮ้ย มันลุ้นอะไรวะ อุ้ย สองหมื่นสอง เชดมอน เอาดีเอาดีเอาดีครับเอาดีครับ รอบสุดท้าย แยกย้ายสลายตัวครับผม เออค่อยยังชั่วเกือบสองร้อยเท่านี่ครับ Phoenix ยาวๆเมื่อกี้ เอากดผิดลั่นไปอีก อ่ะได้มาอีกร้อยเจ็ดสิบห้า โอเคพอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ